ทางด้านรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะคะบอกว่าการประชุมวิสนชในสัปดาห์หน้านี้จะยังไม่นำเรื่องการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งเข้ามาให้พิจารณาเนื่องจากทางสนชต้องรอให้การถอดถอนอดีตประธานสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และอดีตประธานวุฒิสภานิคมไวยรัชพานิชให้เรียบร้อยซะก่อน คุณสุรชัยยังบอกต่อนะคะว่าถึงแม้การประชุมเพื่อลงมติว่ารับหรือไม่รับพิจารณาการถอดถอนอดีตประธานสภาแล้วก็วุฒิสภาจะถูกเลื่อนมติออกไปพร้อมกับให้สนชกลับไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอยืนยันว่าจะไม่ใช่รูปแบบหรือว่าบรรทัดฐานที่จะนำไปใช้ในการพิจารณาถอดถอนอดีต อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณยิ่งลักษณ์ได้นะคะ ส่วนทางด้านรองประธานสนชคนที่สองคุณพีรศักดิ์พอจิตก็บอกว่าหลังจากที่ประชุมสนชเลื่อนการพิจารณาสำนวนถอดถอนอดีตประธานสภาและอดีตประธานวุฒิสภาออกไปก่อนเพื่อให้สมาชิกได้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนี้เบื้องต้นก็คาดว่าที่ประชุมน่าจะได้ความชัดเจนและก็ข้อสรุปภายในเดือนพฤศจิกายนพร้อมกับยืนยันว่าสนชนั้นเสียงไม่ได้แตกหรือว่าทะเลาะกันเพราะว่าผู้ที่เสนอความเห็นข้อกฎหมายต่อที่ประชุมสนชก็เป็นนักวิชาการที่ล้วนแล้วแต่เชื่อถือได้ค่ะ